สวัสดีครับผม Tingtour แวนมวยไทย
ครับผม Tingtour แวนมวยไทยครับ พามาเที่ยวตลาดครับ ตลาด100 ปีปากพนังครับ เดี๋ยวข้ามเรือข้ามฟากครับตอนนี้อยู่ปากพนังฝั่งตะวันตกครับ เดี๋ยวเดินไปข้ามเรือ ไปฝั่งปากพนังตะวันออกครับ นี่ครับกำลังเดินนะครับ ทีมงานรออยู่ครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ ครับตอนนี้อยู่ฝั่งตะวันตกครับ ปากพนังฝั่งตะวันตกท่าเรือ เอาได้ละท่าเรือบ่ เรือเลย ครับตอนนี้อยู่ปากพนังฝั่งตะวันตกครับรอเรือรอข้ามฟาก ไปฝั่งตะวันออกครับไปตลาด100 ปี
นั่งดูที่ น้ำ
ดียังหวัดดียัง
ดีสวัสดีสวัสดีก่อน ดีก่อน
พี่พามพาเที่ยวปากพนังครับ ตลาด100 ปี นั่งรอเรือครับ ค่าเรือคนละบาทครับ10 กว่าปีแล้วป้าเขาบอกว่า10 กว่าปีแล้วค่าเรือ คนละบาท นะ
พี่สร้างเอง30 ปีแล้ว
นะ30 ปีที่แล้วนะ
แล้วก็ไม่รู้จะเอาทำอะไร เซเว่นมาเช่า
ตอนที่เป็นสจป่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่รู้คิดไม่ออกว่าจะเอาทำอะไร ข้างบนมันมีชั้นบนนี่
เป็นคนสร้างเลยนะ อ๋อ พี่พามเป็นคนสร้างครับแต่ก่อนเป็นสจอยู่นี่ที่เป็นสจอยู่นี่นะ
ปี2533
แต่ก่อนมันมีเรือป่ะไม่มี
มีเรือวิ่งเหมือนเดิม
แต่ไม่มีศาลาเนี่ย
ไม่ศาลาเนี่ยเราตั้งตอนปี33
ไม่แต่ก่อนไม่มีเลย
ไม่มี เดี๋ยว
เมื่อนั้นในม่านบอก เมื่อเขานั่งรถมันจะฟังพุ่น มันมีสองฝั่ง นี่ปากพนังฝั่งตะวันตกทางพุ่นมันฝั่งตะวันออก
โอ้ เนี่ยผมสร้างเองก็มีหลัก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไร ไม่ออกว่าจะทำอะไรนี่มันสองชั้น มีชั้นบนด้วยแต่ก่อนจะทำร้านอาหารคิดกันแล้วกลัวไม่มีคน เพราะแต่ก่อนมันไม่เจริญเนี่ย30 ปีแล้ว
ครับครับ ตอนนั้นเขาข้ามสะพานไง ตอนนี้มันข้ามเรือ ตะกี้สะพานบ่มีได้เขาข้ามเรือกันเอา นี่ครับไป วัดความดันตรวจไข้ รอก่อนครับ ตอนนี้อยู่ปากพนังฝั่งตะวันตกครับกำลังข้ามเรือ ไปฝั่งตะวันออกครับไปตลาด100 ปีครับ ตลาดปากพนัง100 ปีครับ พาพี่น้องว่านอนนิวาส เพิ่นมาเที่ยวครับ บรรยากาศ ถ่ายไว้ดูถ่ายไว้ดู ถ่ายเบิ่งผู้ใดมาแล้ว ตึกคุณเมื่อเจ้ามีแตะบานนกด้วยน่ะ ไม่ไง ตึกสูงสูงมันเฮี้ยนนกด้วยน่ะ เออมีแต่นกอยู่ บ่มีคนอยู่ด้วยน่ะ แบบไอ้เห็นเป็นคอนโดนกกันนะ ลั่งนกแท่งๆอ่ะเนี่ย
ตึกนกตึกนก
ครับ
ตึกนกหมดอะนกอยู่นกอยู่
ครับ
ที่เห็นตึกสูงอะที่ก็คือตึกนกหมดเลยที่สูงอะ
ครับครับ
ทำไมนก นกนางแอ่น
เดี๋ยวผมจะไปทำที่บ้านผมมั่ง ได้ไหม
มันนกเอี้ยงไงก้าวนกกระจอก
นกกระจาบ
รุ่นสะพานสะพานอยู่ไหมนั่นแหละ ถ้าไปข้ามสะพาน
นี่ครับ พี่พราหมณ์พาเที่ยวครับวันนี้พาเที่ยวตลาด100 ปีปากพนังครับ นี่พาญาติทางแฟนพี่พราหมณ์ มาจากบ้านสวนคีรี อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ พี่พราหมณ์ไปเป็นเขยสกลครับ เขยวานรเขยสกล พาเที่ยว เรือยังไม่เต็มมันต้องรอให้คนเต็มก่อนป่ะเนี่ย แล้วพี่ เรือต้องรอให้คนเต็มก่อนมาค่อยออก
ไม่ต้องให้ลำโน้นมาก่อนเนี่ย
อ๋อสลับกัน
ค่าเรือบาทนั้นก็30 ปีแล้วนะ
ไม่ขึ้นราคาเลยนะ
เขาเป็นบริการประชาชน
อ๋อ
ของเทศบาล
เป็นเทศบาล เนี่ยค่าเรือบาทหนึ่งครับ30 กว่าปีแล้วครับตั้งแต่พี่พราหมณ์อยู่นะ พี่พราหมณ์เป็นคนปรับราคาเองป่ะ
ทำไมไม่มานั่งตรงนี้ล่ะ
ฮะ
ขี้เกียจนั่ง ถ่ายรูปกูไว้กูหันหน้ากู
ครับบรรยากาศบนเรือครับรอ เรืออีกลำหนึ่งครับข้ามมาครับค่อยๆข้าม วิ่งสลับกัน
นี่ถ้าเราเช่าไปล่องเรือก็ได้
นี่เขาเรียกแม่น้ำอะไรพี่
แม่น้ำปากพนัง
นี่นะ นี่ครับแม่น้ำปากพนัง บรรยากาศครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งตะวันตกครับข้ามฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งตะวันออกครับของปากพนัง คนกำลังข้ามกันครับ มาฟังพี่บ้านเฮามาฟังพี่บ้านเฮามาฟังพี่แล้ว บ้านเฮามาอยู่ฟังพี่บ้านเฮานั่น นั่ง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  บ้านเฮานั่งอยู่ฟังพี่ นี่ครับพี่น้องมาแต่ว่านอนครับ บ้านสวนคีรี ออกแล้วครับเรือออกแล้ว เรือออกฝั่งแล้วครับ ครับ ถึงฝั่งละข้าวเดียว คนละบาท ถึงฝั่งปากพนังตะวันออกแล้วครับ ครับขึ้นฝั่งแล้วครับแป๊บเดียวครับบาทหนึ่ง ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เอาพี่บาทเดียวนี่ไปกลับหรือ บาทเดียวนี่ไปกลับหรือเปล่า
มาอย่างเดียว
ฮะ งั้นก็ไปกลับ2 บาทเลย นะครับไปกลับ2 บาท
นักเรียนก็ไม่
ฮะ
นักเรียนก็ฟรี
นักเรียนฟรี ครับนี่ตลาด 100 ปีนี่ว่า100 ปีป่ะ100 ปีปากพนังฝั่งตะวันออกครับ นี่ครับอาหารทะเล
มาทางนี้ก็ป้ารอก่อนไม่ต้องนั่งเราอยู่ลพบุรีเราไม่เคยมา ป้าดิไกลอ่ะไกลอ่ะ คนละครึ่งเลย เราไม่รู้จะเอามาจากไหนคนละครึ่ง เอาไม่ถึงกลุ่มไทย เอาจะค่ะปลาจ้วค่ะ
อ๋อนี่มันปลาอะไรครับนี่
อันนั้นปลาหางควายค่ะ
หางควาย
หางควายปิ้งย่างอร่อยต้ม กะทิก็อร่อย เนื้อเยอะเนื้อหวานค่ะ ฮัลโหลหอยไหมฝรั่ง ฝรั่งกินหอยไหมหอยหอย หอยใหญ่
ใหญ่หอยแครง
ๆหอยแครงค่ะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
อาหารทะเลสดๆครับ
เอ้นะกูมาแล้ว
ปลากระบอก กับของฝาก ของฝาก ปากพนัง ตะวันออก พี่พามเอาอะไรอ่ะ โอ้ปลากระบอกมีแต่ตัวสวยนะ
กุเหลาปลาแป้ง กุ้งลายเสือ
ปลากระบอกสวย
จาน260 บาทได้ค่ะ
นี่ตัดอะไร
อันนี้ถ้าละโลค่ะ150ถ้าในตะกร้านูโลร้อยค่ะปลาเป็นนี่120นูร้อยเดียวค่ะ ปลากุเลานี่90 บาทอันนั้นตัวใหญ่โล130ถ้าละโลพี่ปลาเล่า
นี่ปลากระบอก ต้มสมแซ่บด้วย
50 บาทได้
ปลากระบอก
นี่
วันนี้ดุกเล่นะ ตอนอยู่วังประกงเราแต่หัวมัน น้ำ
ไม่มัน
ปลา
พวกนี้ก็ทำไม่เป็นไง นี่ปลานี่150 บาทนี่แต่มันต้องแกงมันไปย่างไม่ได้ อันนั้นถาดละ100
ถาดละโลค่ะ150
ถ้ายายตู่เห็นจะชอบน่าดู
ไปแกงที่บ้านได้ไหม
เอาไปแกงส้มเหรอ
พวกไปบ้านในป้าทำได้ไหม ไม่ได้
ขายหมดนี่70 บาท
เอา
อร่อยนะคะแกง
อ๋อนี่เขาไปดุนมาป่ะครับเนี่ย
ค่ะเขาไปดักอวนมาไหนคะ
อ๋อดักอวนมา
นี่ราคาเดียว อันนี้120 อันนี้โล220ทานไหมคะนู่นในนู่นทานในเดียวอร่อยค่ะ
ครับตลาดสด100
นี่ทำไมเนี่ย
ปี ปากพนังตะวันออกครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ
คุณทำ
กระบอกโลละ100ไล่ตัวใหญ่โลอะไรครับปลากระบอกอ่ะ
ตัวใหญ่220
120
ได้ค่ะ นี่โลนึงเหรอ ค่ะกว้างลูกค่ะ ทำให้กันนะ แต่ทำหนูว่าปลาเล็กๆกันบอกว่ามัน
เดี๋ยวกิโลมา
ได้
พี่พามาปลาอะไรอ่ะ
วันนี้เลย ทำไม
วางอีกครึ่งกลับดีดู
ภาษากลางอ่ะนะ
มันไม่ค่อยมีทางภาคกลาง
ภาคกลางมันไม่มี
มันมีแต่ฝั่งนี้
ปลาอะไรวะแม่ชายเขาเรียกปลาอะไรวะตรงบางปะกงมาพี่นะ
ปลาขี้ตัง
ที่ตังอีกแบบ
อีกแบบ
ที่ตังลายนู้น
อันนี้ขี้เก่ง
อันนี้มันลายเล็กๆ
เราจะเดินไปกลางๆเราเอาปลาก่อน
ที่ไปทำอะไรกันนะ
แกง
ส้ม
ให้เคยแกงไงอร่อย
อ๋อแกง
ไม่นี่ก็ทำไมเลย
แกงใส่สับปะรดอะนะแบบแกงใต้อะนะ
เดี๋ยวจะไปกี่เรือ ตั้งแต่คอย
ซึ่งปลานี้ มันมีเขาต้องคูดเกล็ดมาไม่ต้อง
พูดค่ะ
อ๋อคูดใช่ไหม
ปลาเนี่ยเวลาไม่ขาว่างนะก็จะนั่งทำเยอะแต่ว่าถ้าว่าทำตอนคนซื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยทำ เพราะว่ามันว่างมีแซ่บ
ครับ โอ้นั่นมันแข็งนะต้องตัดออกนะ
ตัดขาเงี้ยงมันแทงจิบ
อีอยากกินเลยที่เรามาคุณอีสานพี่ก็ทำไม่เป็น
อีสานก็เอาไปป่นอย่างเดียว
ทำไม่เป็น
ไม่ถ้าอีสานก็เอาไปป่น ทำน้ำพริกป่น
อร่อยเนี่ยแกง
เดี๋ยวว่าจะมาไปย่างได้ นี่ก็ไม่ย่างปลานี้เนื้อมันบาง
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เราต้องเก็บออกหมดเลยเนาะ
เอาหัวมันด้วย
ทำ ทำนี่ขายโลเลย
150 บาท เอาขี้อะไร
ใช่
ขี้มันแบบพวกนี้แบบขี้ปลาทูเหมือนกันไหม
อ่า
พี่พามใจดีครับให้ค่าทำปลาอีก10 บาทครับ150จ่ายไป160ครับ แต่ก่อนพี่พามเคยเป็นสจอยู่ที่ครับเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
ที่กันหน้าที่กำวัง
หาอยู่นี่เห็นบ่ย่าง กันย่างกับมิตรเนี่ยนี่แหละ
ย่างกันจังสิ
เออย่างไอ้เสียมันเมื่อย หอยแครงเลยตัวใหญ่
ค่ะ3 ขีด 20จ้าลูกเหนียวจ้า เหมาจ้าค่ะโล10 ขีดมาเร็วจ้า20 บาทจ้านี่
ปลากระพงตัวใหญ่
ตัวนี้ใช้น้ำผึ้งกันเป็น ตัวนี้น้ำผึ้งกับเก่ง ไปไหนได้
ได้ยักย่างเรา
ไม่ต้องฝั่งนี้
เอาอะไรอะคะ
ที่เราที่มันชอบตรงนี้มัน
เอายัง เอาไปป่นบ่ ปลาหมึกเอาไปจี
ไม่เป็นเหมือนกุ้งมั้ง ไม่เป็นเหมือนกุ้งมั้ง
นี่ปลาอะไรทุกพี่
เอาอะไรมั่งครับชิมเหล็กก้อนไหนวะใช่เรือชิมเหล็กก้อนนั้นตอดแล้วในกลองนั้น
ขอนเป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาโคก
ฮะ
ปลาโคกครับ นี่ชิมดูก่อนนี่
อ๋อปลาปลาอะไรนะ
มันจะเป็น ปลาโคกมันจะเป็นปลาแคนเทียม
อืม
บางคนก็กินกาวไฟ แก้มเบียร์
อืม อ๋อนี่มันเป็นตัวเหรอครับ
ครับ
ตัวโคก
มันตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
มันเป็นปลาก้างเดี๋ยวพอทำอย่างนี้มันไม่ก้าง
อ๋อมันกุ้ง
ก็กินกับมะม่วง เรา ไปดูต้อง
ซื้ออะไร
นี่ ช่วยน้องป๊อป ฝากให้น้องป๊อป
ครับ
แต่ได้มีอะไร
ดูว่าไหนเรื่องเราปลาเราสั่งก็ทำไหม เออ ถึงเสือได้เลยอ่ะครับ
อย่านัดเดียวอย่านัด อย่านัดเดียว
มึกน่าดีเอ้ ไม่รู้ ว่านใจ ว่าน ต้มน้ำต้มเน่าได้พี่ มันนี่ไม่รู้ใช่หรอ
ไอ้น้ำม่วงเหรอ
เอออันนั้นได้พี่อยากเก่งอย่างนั้น
เดี๋ยวเจอต้มน้ำพี่แต่
นี่
มีเลยมีทุกอย่าง
เนี่ย
สดมันต้นนายยังกับของแม่
ปูแม่ใช่ป่ะครับเนี่ย
จ้ะ
ดอง
ปูบานเราค่ะไม่ใช่ปูซาแม่นะคะปูบานเรา
อ๋อเขาเรียกปูอะไรอ่ะ
ปูเปรี้ยวปูดองค่ะ
ปูเปรี้ยวปูเปรี้ยว
ถ้าปูซาแม่ที่อื่นค่ะ
ที่เขาใส่ส้มตำ
อ๋อ
บ้านเราจะไม่มีปูซาแม่ค่ะ ปูซาแม่กินไม่ได้
อ๋อเขาเรียกปูเปรี้ยวเหรอ
ค่ะปูเปรี้ยวค่ะ
อ๋อเนี่ยปูเปรี้ยวดอง
ใส่ส้มตำ
ถ้าที่อื่นก็ปูซาแม่ที่หมวงมันกินไม่ได้
ยังสมัยเขาก็ใส่ส้มตำใช่ป่ะ
ค่ะเลยค่ะล้นได้จ้าตำส้มตำได้ได้พี่ค่ะ
อ๋อแต่แถวนี้เขาเรียกปูเปรี้ยว
เอาสองลูกนะคะ30
ใส่ส้มตำ
ที่บ้าน
อันนี้กันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนอนไอ้นี่10 บาทไอ้นี่10 บาทไปย่ำเล่
อันนี้คือที่ผ้าค่ะ
พริกมันแพง
เปรี้ยวเนี่ย
เนี่ยเปรี้ยวค่ะหาย
ไอ้ไอ้นี่มันซอยไว้ลอยนี่เดี๋ยวไอ้นี่10 บาท
เออตรงข้ามใช่ไหม
เออไปย่ำเปรี้ยว
ซึ่งจะลูกเนี่ยงั้นนะ
เอามาเลยอันนี้ลอยไม่แล้ว
ฮะ
อันนี้ลอยไม่แล้ว
ค่ะตรงเนี้ย
ไอ้เดี๋ยวเปรี้ยวอาทิตย์
ใกล้คุยกัน
ตัว10 บาทจ้า
ไอ้ตั้งนั้นไอ้
เอาสักโลมั้ยน่ากิน
โล
ค่ะกี่สิบค่ะ
เดี๋ยวอ้อนไม่เลย
อ่อนพี่คูเดียวกันค่ะ
เป็นหมากอะไร
เดี๋ยวไม่อ้อนเรามาตัวไงเรา
ไอ้นี่โลกไว้โลก
หมากอะไรเนี่ย
ลูกเนียง
เนี่ยแกออกบอกไปนอนไม่ได้เลย พ่อมานู่น
น้องไอ้นี่รอยเลยใช่ไหม
จ้ามาแล้วค่ะอย่างไรนี่ค่ะ
เดี๋ยวตา
เอาใบรอยนั้นลบมาจากไหน จากเม็ดรอยอาทิตย์ใช่ไหม
จ้า
รอยอะไร
ไอ้นี่ที่บาทจ้ะ
ไม่มี
ไม่ต่อ
เดี๋ยวเรา
เอาไรเอาไร
เอามาก่อน
ที่บาทจ้ะ
แบงค์ร้อยมาก่อน
ครับ ขายลูกเนียงเขาบอกลูกเนียงลูกเนียง ครับแม่ค้าไม่อยู่ เมื่อกี้แกก็ขายอยู่ ครับในทีมงาน สวนคีรีวานอนครับ เที่ยวปากพนังครับเนี่ย ไปแล้วซื้อตั๋วซื้อตั๋วซื้อตั๋วเร็ว ฮะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไป มาเลยมาเลยมาเลย
จ้า
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมมาเลยพร้อมมาเลย นี่ครับ ตอนนี้อยู่ปากพนังตะวันออกครับกำลังกลับครับไปฝั่งตะวันตกครับกลับบ้านแล้วครับ จ่ายตลาด100 ปีปากพนัง
ใส่อะไรของฝาก
มากันเนี่ยเบิร์ดได้ยาทีมกันไว้เด้อ นับเบอร์น่ะครบบ่ <laughs> มันสิขาดยืนนับคนอยู่เนี่ย ยืนนับคนอยู่เดี๋ยวมันสิขาด เอาเกินมาสองคนมาเนี่ย ครับถึงฝั่งตะวันตกแล้วครับเนี่ยปากพนังตะวันตกครับ ข้ามฝั่งนะครับฝั่งตะวันออก กับเรือสลับกันครับสลับกันวิ่งคนละลำคันหนึ่งออกคันหนึ่งเข้าครับ เรืออยู่สองลำ ฝั่งแล้วครับ ครับกระสัน Tingtour Muaythai ครับ ตลาด100 ปีปากพนังครับ ฝั่งตะวันออก ตอนนี้ถึงฝั่งตะวันตกแล้วครับเนี่ยกำลังเดินทางขึ้นเรือ นักบ่ล่ะ ครับกระสันครับผม Tingtour Muaythai ครับซับนี่แหละครับ เที่ยวปากพนังตลาด100 ปีครับครับผมสวัสดีครับ